ครับสำหรับงานสงกรานต์ของเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ปีนี้นะครับเรา มีการเตรียมการในเรื่องของการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับตลอดระยะเวลาทั้งสามวันนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ การเล่นน้ำปีนี้นะครับก็จะมีการเล่นน้ำกันตามชุมชนต่างๆทั้ง สิบเจ็ด ชุมชนนะครับโดยเฉพาะ ประธานชุมชนจะเป็นผู้ที่จัดทำซุ้มต่างๆทั้ง สิบเจ็ด ซุ้มนะครับทำให้จะมองภาพรวมว่างานสงกรานต์ปีนี้จะมีการเล่นน้ำ ตามจุดต่างๆทั้งเมืองนะครับแล้วก็จุดไฮไลท์ของเราก็คือบนถนนเส้นถนนข้าวโพดนะครับที่เราได้ มีการรณรงค์จนเป็นที่ ติดในการเล่นน้ำสงกรานต์ตลอดมานะครับปีนี้ก็เทศบาลก็มีการรณรงค์ในเรื่องของการ เล่นน้ำสงกรานต์อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะครับโดยร่วมกับทาง สถานีตำรวจ ภูธร เมืองเพชรบูรณ์นะครับโดยการที่ ทำโครงการรณรงค์เล่นสงกรานต์ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุแล้วพร้อมกับได้มีการจัดเส้นทางการจราจรในการ เล่นน้ำสงกรานต์ดังนี้นะครับก็คือว่า ในระหว่างช่วงวันที่ สิบสาม นะครับเวลา ตั้งแต่เที่ยงตรงหรือ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยบริเวณสี่แยก ยาสูบนะครับไปถึงสี่แยกโพลบเนี่ยเราจะใช้การเดินรถทางเดียวนะครับเป็นวันเวย์นะครับจาก สี่แยกยาสูบเข้าไปถึงสี่แยกโพล้มเป็นการเดินรถทางเดียวนะครับตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับส่วนเส้นทางตั้งแต่สี่แยกโพล้มไปจนถึงบ้านไร่เนี่ยจะเป็นการเดินรถสอง สองเส้นทางสองช่องทางนะครับก็สามารถสวนไปมาได้นะครับ สาเหตุที่เราทำอย่างนี้ก็เพื่อเป็นการทำให้รถนะครับรถที่เข้าไปเล่นน้ำสงกรานต์ในถนนข้าวโพดเนี่ยสามารถเคลื่อนตัวได้สะดวกนะครับแล้วก็บริเวณดังกล่าวตั้งแต่สี่แยกยาสูบไปจนถึงสี่แยกโพล้มเนี่ยมันมีช่องทางที่จะ ให้รถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี้ยวขวาออกไปยังถนนเลี่ยงต่างๆได้นะครับในกรณีที่ การจราจรติดขัดมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทาง สถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบูรณ์และก็เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้ ร่วมกันในการวางแผนแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับก็ถือโอกาสนี้เชิญชวนมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นะครับตามถนนสายต่างๆทั้งเมืองแล้วก็บริเวณถนนข้าวโพดนะครับตั้งแต่สี่แยกยาสูบเป็นต้นไปนะครับก็ถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ